วันนี้ถือว่าครั้งแรกเลยที่แบบพบกันคู่กัน
เปิดตัว เปิดตัวที่ขึ้นเฟรก
ใช่ครับ
เป็นเป็นที่คุ้นเคยค่ะ
Flex ร้อยสี่จุดห้า
เป็นที่คุ้นเคย
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดพบรักปะคะ
ใช่
เป็นจุดพบให้เขาตอบ เป็นเป็นจุดพบรักไหมคะเฟล็กซ์
เออใช่ครับ
ปิ๊งอะไรต้นปิ๊งอะไรเซน
รักรักงานค่ะรักงาน
ฮะ
ผู้ชายเขาพูดอะไรไม่เป็นไรลูกให้ผู้ชายพูดเลย แล้วตอนนั้นปิ๊งอะไรเขาเห็นเห็นที่คลื่นแล้วยังไงบ้าง
ก็ นิสัยดีครับ เขาว่านิสัยดี
เออ
อ๋อไม่ครับก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันมาก่อน
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ต้นบอกว่ากว่าจะก้าวข้ามผ่าน friend zone มาได้ก็ยากเหมือนกันสำหรับเราล่ะ
อุ้ย
เอาเราเคยสัมภาษณ์แล้วเคยสัมภาษณ์ต้นแล้วเรายังไม่เคยพูดเลย
ยังไม่ได้พูดไง
พี่ต้นมาพูดถึงเซนเหรอคะตอนนั้น
ใช่
เออ
หมายถึงเซนยากไหมที่
ยากไหมที่จะก้าวผ่าน friend zone
ไม่จริงๆเซนว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเซนว่าเราก็เหมือนเพื่อนกันเนาะ
เดินเดินหน้าหน่อย
หมายถึงว่าก็ก็แบบคบกันแบบเหมือนเพื่อนค่ะ
เออ เออ
ใช่
แล้วเขาเขามาจีบเรายังไงคะเซนตอนนั้น
เอาเอาเปิดแชทให้ดูนะเปิดแชท
<laughs> อ๋อทักแชทได้เหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่
ลบไปแล้วล้อเล่นล้อเล่นเอ่อไม่
อ๋อ
ใช้คำว่าจีบหรอกคะมันมันก็
คุยคุยกันไปเรื่อย
อืมมันค่อยๆคุยกันมากกว่าค่ะ
อืม
น่าจะแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ต่างคนต่างมีงานที่มันไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้เวลาทำงานที่ที่คลื่นนะคะมันก็จะเป็นเวลาที่เราได้รีแลกซ์ได้เป็นตัวเอง
เออ
ๆแม่มา
แล้วก็มีคนที่คอยเป็น
แม่สื่อ
เคลียร์บ้านคน
อันนี้แม่สื่อ
เอา
พี่เอาเป็นแม่สื่อปะ
อีกคู่แล้วเหรอคู่นี้พี่อ้อมก็จัดแจงเหรอ
ก็ ก็จัดให้แบบเอ่อ shift ติดกัน
อ๋อ
เออ
มันก็ต้องอยู่ข้ามข้าม shift กัน
เอ
อ่า
ใช่ค่ะคือ
ก็คือจัดให้เขาจัด
อ
จะเจอกัน
เอ้ย
รายการ
บ่อย
คนนี้เขามาสี่โมงเย็นแต่คนนี้เขาเป็น shift บ่าย
เออ
อ้าว
ไม่เห็นอะไรว่าเขาแบบมีแววว่ามันจะแบบจีบกันชอบกันนะแม่
พี่อ้อมช่วยด้วย
น่ารัก
ช่วยซ้ำแล้วแหละจังหวะเนี้ย
นะ รอ
เออ
โดน
ยังไง
โดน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 เซนตกยังไงต้น
ก็อย่างที่บอกครับก็มาจากแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเล่นกันตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็
แล้วก็เริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเรา
หลวมตัวเอาเอาออกมาไม่ได้แล้ว
เราคิดมากกว่าเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
เออเออดีฮะ
อุ้ย คือเซนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่อ้อมบอกค่ะ คือเราแบบจัดชิฟติดกัน
อ่า
เออ
ก็เลย
จะสวนเจอกัน
จะเจอกันบ่อยหน่อย แล้วต่างคนต่างมีงานหลายอย่างค่ะ ก็เลยพอได้มาทำที่นี่ก็เลย
เออ ไม่เจอใครแล้ว หันไปคือแบบไม่เจอใครแล้วเจอกันสองคนน่ะต้องต้องจีบกันแล้วแหละ
แล้วแล้วมันแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
อ๋อเจอคนน้อย
ใช่ค่ะ
ต้น
ก็ก็ก็เลย
ต้นไม่ติดสินบนพี่อ้อมป้าว่าให้ติดให้ติดกันแบบ
อ๋อไม่ใช่
เออเราไปใต้โต๊ะเปล่า
เออ
มันเป็นความบังเอิญครับอ่
อ่
อ๋อพรหม
า
า
ลิขิตพรหมลิขิต
ผมไม่คิดผมไม่คิด
เออ
และและเราเราเอทั้งไหนเอเอตั้งแต่ตอนไหนว่าเขาเริ่มผิดปกติกับเราละ
เขาจีบ
เออ
โอ้ถามละเอียดมากเลยนะเนี่ย
อ่าอ่าเสร็จตอบอะไรลูก
เรามาตอบใหม่พรุ่งนี้ได้ไหม เอ๊ะตอนไหนเหรอคะ
ค่ะ
เออเออตอนไหนเหรอช่วยหน่อย
ก็ ตอนไหนเหรอ
ตอนไหนหมายหมายถึงว่าเอาเป็นไทม์ไลน์แบบ
ตอนไหนก็
ที่ความรู้สึก
ว่าตอนไหน
เออที่เราเริ่มรู้สึกแล้ว
ว่าโอ๊ยเขาเขาเริ่มแบบรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
มี sense ไหมมี sense ไหมว่าเขาแบบเริ่มจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริง ๆ ไม่มีค่ะ เซนว่านะพี่จอย
เออ
แต่รู้สึกว่าเขาชอบเราเหรอหรือยังไงลูก
คือ ไม่มั่นใจค่ะไม่เซนว่ามันแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปมากๆอะค่ะมันมันก็เลยอาจจะไม่มีช่วงเวลาชัดเจนจริง
อ่า เออ
ๆอะ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือเรามีกลุ่มที่มันเหมือนอยู่ด้วยกันด้วย
เออ อ๋อ
แล้วเหมือนเราคุยกันในกลุ่มนั้นก่อน ไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาคุยกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เริ่มจากอย่างนั้น
อ๋อ เออแล้วเราไปสารภาพยังไงคะพี่ต้น
ใช่
ตอนที่เราเข้าไปจีบเขาแบบเฮ้ยเราชอบเซนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคิดมากกว่าเพื่อนแล้วนะอย่างเงี้ย
แบบ
จำไม่ค่อยได้ละ
เออ สารภาพยังไง
<laughs> สารภาพยังไงเหรอ
เก็บไว้เป็น moment
ก็
เออ
ก็น่าจะบอกเขาตรงๆนะครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดใช่
เออ
ก็บอกไปตรงๆเลย
เออแล้วเขาก็ตอบรับเลยเหรอเซนตอบรับเลยเหรอ
ก็หมายถึงตอนนั้นก็แบบบอกว่าอยากจะลองเอ่อ
คุย
คุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วเจนเป็นไงตอนนั้น
จริงจริงค่ะ จริงถูกค่ะ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าเอ้า เขามา
รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ ว่าเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ย ตามนี้เลยคือหมายถึงว่าแบบ รู้สึกว่า คือไม่ได้คิดอะค่ะ คือพี่ต้นเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม
เป็นคนที่น่ารักกับหลาย ๆ คนอยู่แล้ว
เอา
เออ
พอพี่ต้น
ไปยี่สิบ
<chuckles>
ตอนนั้น
เออ
พอพอพี่ต้นแบบน่ารักกับเซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษ
เออ
คือไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเป็นคนพิเศษของเขา
ค่ะ
เลย
เออ
ในตอนนั้น แต่ว่าก็จะแบบไปพูดกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ ไปพูดกับที่บ้านอะไรเงี้ยว่าแบบโอ๊ยพี่ต้นน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ
เออ
แล้วก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเขาชอบเราอะไรเงี้ย
เออ แล้วตอนนี้คือพาไปเจอที่บ้านกันแล้วเปิดตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเจอเจอเจอแล้วครับ
เออ
เจอบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านว่าไง
ก็
คุณพ่อคุณแม่
ฝั่งต้นใช่ไหมครับก็
เออเอาทีละฝั่งก่อนฝั่งก็ได้
โอเคนะครับ พ่อกับแม่ก็ happy ครับเวลาเจอ ไปกินข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไฟเขียวเลยคนนี้
ก็ครับ <laughs> ไม่รู้ ต้องถามพ่อแม่นะต้อง
อ่
เอ
ถามพ่อแม่
า
อ
ด้วยด้วยความที่มันเริ่มจากเพื่อนอ่ะพอมาเป็นแฟนแล้วสรรพนามมันเปลี่ยนไปไหม ว่าแบบไม่เปลี่ยน
ไม่
เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยน
ไม่มีแบบที่รัก
เออ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
ก่อน
เรียกชื่อปกติเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเราประทับใจอะไรในตัวเขาบ้าง
พี่ต้นเหรอคะ
เอาถามแล้วเหรอใช่ไหมนี่
ก็ก็เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนเป็นคนแบบพื้นฐานเป็นคนนิสัยดี แล้วก็เป็นคนตรงๆค่ะ
อืม
เป็นคนแบบ สม่ำเสมอนะเซนว่า
เขาข้างรักไหมเขาข้างรักไหม
เพื่อน พี่ต้นข้างรักไหมฮะ
ต้นหอเออ
พอเพื่อนเขาข้างรักมากก็เลยอยากรู้ว่าเขา
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
เออ
ข้างรัก
นะข่าวไม่ได้เลย
<laughs> มุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหมเวลาเขาอยู่กับเรา
เออมีไหม
moment เปลี่ยนไปไหมฮะ
มีเสียงสิบแปดอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่มีครับ
อ้าวเขายังไม่ได้ตอบ
อ่า
<laughs> ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อย เป็นอย่างนี้เลย
อ่า ก็คือปกติตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลาย คิดแล้วนะเซนคิด
เสมอต้นเสมอปลายนะคะ
กี่เดือนละกี่เดือนถึงถึงปีหรือยัง
ถึงปียังฮะ
ที่คบกัน
ครับ
ประมาณ
ใกล้ๆประมาณประมาณ
เออเพื่อนเพื่อนแซวไหมฮะทุกวันนี้ ตอนเปิดตัวแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เพื่อนก็ไม่แซว
ครับ
คือเพื่อนรู้อยู่แล้วหรือยังไงฮะต้น
เพื่อนรู้อยู่แล้วเพราะว่าพาไปเจอเพื่อนก่อน
อ่าแต่ว่าก็มีปรึกษาเล่าให้เพื่อนฟังนั่นแหละว่าชอบ
ก็มีบ้างครับ
อ่าฝั่งเซนล่ะฮะเพื่อนเพื่อนว้าวหรือตกใจไหมฮะตอนเปิดตัวคบ
เพื่อนๆชอบพี่ต้นมากๆค่ะ หมายถึงว่า
แล้วก็เลยว่าฉันชนะ
เขาเป็นคนที่มีแต่คนชอบอะเซนว่าหมายถึงว่าแบบเออเขา
เออ
หลายๆคนจะรู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอรู้ว่าคุยกันก็ดีใจด้วยอะไร
เพื่อนๆก็เลยเชียร์
ใช่
อ่าโอเคไม่เอา
มันไม่ได้แปลกใจมากเพราะทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้มั้งคะด้วยวัยที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ดีๆไปเจอใครหรือว่าไป
อ่ะอย่าง
ไปถูกใครแบบมาคุยด้วยหรือว่าเราจะไปคุยกับใครไม่ใช่วิธีของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยมันอาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติมากๆ
เออ
อย่างคู่เรากับคู่เจคู่ไหนหวานกว่ากันเวลาไปเที่ยวกัน
อ่า
เจมส์ครับ
<laughs> จริงเหรอเป็นยังไงมันเป็น
ไม่ต้องคิดเลย
ใช่ใช่โยนให้เจมส์เลย
ยังไงคู่นั้นมันเป็นยังไง
โยนให้เจมส์ไปก่อน
ซึ่งเซนว่าจริงค่ะคือถ้าเปรียบเทียบเจมส์ก็จะ
เออ คู่เราสู้ไม่สู้เลยเหรอ
น่ารักมุงมิง คู่เราเหรอ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้
สู้ไม่ได้ครับ
<laughs> พวกเรามันเป็นแบบเหมือนเพื่อนเนาะ
ครับ
มันก็เลยแบบแบบไม่ได้หวานกระหนุ่งกระหนิ่งอะไรขนาดนั้น
ใช่ๆเรามาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ง่ายอะครับ
เออ
เวลาอยู่ด้วยกันคุยกันมันก็ง่ายอะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ